สวัสดีค่ะ พบกับต้นน้ำนะคะวันนี้นะคะต้นน้ำจะพาทุกท่านนะคะ ไปร่วมกิจกรรมโครงการคลองสามร่วมใจดูแลสุขภาพค่ะ อบรมเรื่องกับสมุนไพรใกล้ตัวนะคะ และการแปรรูปของสมุนไพรไทยค่ะนั่นก็คือน้ำมันหอมระเหยค่ะ ว่าแล้วก็ตามต้นน้ำไปดูวิธีการทำดีกว่าค่ะว่าเป็นไงบ้างตามมาเลยค่ะ
สมุนไพรไทยเนี่ยมีไหมสมุนไพรที่มีน้ำมันหอมระเหยเยอะไหม เยอะอย่างเช่นอะไรขิงอ่าตะไคร้ก็พบก็มีน้ำมันหอมระเหยอ่าหรือว่าเราจะใช้อีกรูปแบบก็คือการอบไอน้ำสมุนไพรภายในไอน้ำเขาก็จะระเหยขึ้นมาซึมเข้าผิวหนังเนาะแล้วก็จะช่วยในเรื่องของการขับเหงื่อขับสารพิษออกมาทางร่างกายประโยชน์คืออะไรนะคะ อ่าช่วยให้นอนหลับดีขึ้น เมื่อกี้ก็คือผ่อนคลายแล้วก็ช่วยให้นอนหลับเนาะ
สามารถลุกขึ้นมาดูได้นะจ๊ะ
อันนี้คือขั้นตอนการทำน้ำมันระเหยนะคะ ให้มันละลาย
ไม่เป็นไรเราช่วยกันกวนไป
ค่ะ อันนี้ก็ได้กลิ่นแล้วนะคะว่า ใช่ไหมคะพี่อันนี้ก็น่าจะได้กลิ่นหอมแล้วนะคะ ใช่ไหมคะ
ก็ก็ละลายไปเยอะแล้ว แล้วก็ใส่น้ำมันหอมระเหย
ละลายใกล้ละลายแล้ว
อันนี้สำเร็จแล้วนะคะ นี่คือน้ำมันระเหยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูดเข้าขวดนี้นะคะนี่นะคะคุณป้าค่ะ ชึบเดี๋ยวดูนะคะ ชึบอ่าโอเคค่ะ
ต้องเอาเองใช่ไหมทำเอง น้ำเนี่ยยังมีอีก
ชื่อเอ่อสุนีค่ะ
ค่ะ พี่สุนีค่ะ วันนี้คุณพี่มาทำอะไรคะพี่
เอ่อมาร่วมอบรมนะคะทำกิจกรรมนะคะเอ่อในการทำน้ำมันหอมระเหยค่ะ
คุณพี่ว่าน้ำมันหอมระเหยเนี่ยสามารถใช้ไปทำอะไรได้บ้าง
สามารถประโยชน์ของมันนะคะคือการช่วยให้ผ่อนคลายนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ในการเอ่อทำให้นอนหลับนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้เราเอ่อสดชื่นนะคะสดชื่นค่ะ
ถ้าครั้งหน้าอยากมีกิจกรรมอีกคุณพี่อยากให้มีกิจกรรมเรื่องอะไรไหมคะ
เอ่ออยากให้มีกิจกรรมในการฝึกอาชีพนะคะสำหรับสตรีนะคะหรือเอ่อบุคคล ทั่วไปนะคะรู้รู้สึกว่ามีมีมีประโยชน์มาก ๆ เลย
วันนี้คุณพี่มาทำอะไรคะ
มาอบรมน้ำมันสมุนไพรหอมระเหย
ไม่ว่าไม่ทราบว่ามันจะสามารถช่วยเรื่องอะไรได้
เอ่อช่วยให้การผ่อนคลายแล้วก็ได้หลายเรื่องอะ
ใช่ไหมคะ
ครับผมสดชื่น
ใช่ไหมคะ
ครับผม
ถ้ามีกิจกรรมข้างหน้าคุณพี่อยากให้จัดเรื่องอะไรคะ
จัดเรื่องอะไรก็ได้ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพของประชาชน
ได้เรียนเกี่ยวกับอะไรคะ
เอ่อ น้ำมันระเหย
น้ำมันระเหยสามารถช่วยอะไรคุณพี่ได้บ้างคะที่
เออช่วยหลายอย่าง ขั้นแรกเลยสูดดมและชื่นใจ
สูดดม ชื่นใจแน่นอน
โล่งสบายอยากให้มีการเรียนนวดอ่ะ
นวดใช่ไหมคะ
ใช่
นวดแบบเฉพาะจุดใช่ไหมหรือว่า
ใช่เฉพาะจุด เพราะเพราะบางทีเนี่ยมันเป็นมันเราไม่ต้องเอาทั้งตัว เพราะว่ามันเป็นโครงการสั้น
ใช่อยู่บ้านก็สามารถนวดเองได้ถูกไหม่คะ
อ่า ใช ใช่
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำน้ำมันหอมระเหยค่ะครั้งหน้าอบตมีกิจกรรมอะไรอีกอย่าลืมติดตามกันนะคะเดี๋ยวต้นน้ำจะพาไปดูค่ะครั้งนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย